มาพี่น้องมาผัดข้าว อันนี้ผัดข้าวบ่แม่นข้าวผัดเด้อ อันนี้ผัดข้าว โอ้ย ผัดข้าวสิไปอั่นห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มผัด ห่อข้าวต้มผัดเด้อ ผัดข้าวนี่เราก็สิใส่กะทิแล้วก็กับน้ำตาลเนาะ กวนกวนให้เข้ากันเนาะ บ่ได้ถ่ายเบิ่งทีแรก คั้นใบเตย ก่อนอื่นคั้นใบเตย เอาน้ำนิดหน่อยบ่เอาหลายเนาะ คั้นใบเตย อุ้ยสีงามบ่ อุ้ยเขียวอุ่มทุม บัดนี้ก็เอาน้ำกะทิ เอาน้ำใบเตย แล้วก็น้ำตาลเนาะ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อน ข้าวเราก็ต้องแช่ไว้ซะก่อนเดะ ข้าวเราก็แช่ไว้ประมาณ อั่น ห้าชั่วโมงพู้นล่ะ ประมาณห้าชั่วโมง นี่เราก็มาเฮ็ดจั่งซี้นี่ สิเฮ็ดข้าวต้มผัดนี่บ่บูด สองมื้อก็ยังบ่ทันบูดอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ถ้าเฮ็ดแบบนี้เด้ ข้าวต้มผัด ถ้าเราบ่ผัด อั่น นึ่งข้าวแล้วเอามา อั่น ผสมกันเลยกับกะทิกับน้ำตาลมันก็สิบูดเร็ว อันนี้สิเหนียวยามนึ่งออกมานี่สิเหนียวจับกันเป็นก้อน บ่บูดง่าย เก็บไว้สองวันสามวันก็ยังกินได้อยู่ แต่ว่าต้องอุ่นกิน เราต้องอุ่น ถ้าถ้าผ่านวันไปแล้วเราต้องอุ่น แต่มันก็บ่บูดไหม เออ มันดีตรงนี้แหละ รอเราก็เคี่ยวเคี่ยวไปให้มันจนว่า อั่น จนว่าน้ำสิหมดพู้นเนาะ วิธีเฮ็ดข้าวต้มผัด อืม กะทิหลายมื้อนี้ ก็เลยเป็นน้ำหลายหน่อยหน่อย อืม กะทิหลาย อยากให้มันมันเนาะ ก็เลยใส่กะทิเยอะไปหน่อย รอให้มัน มันแข็งก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีนึง อืม แข็งแล้วจ้า แข็งแล้ว อืม พร้อมที่จะเอาไปห่อแล้ว อืม หอมใบเตย หอมใบเตยค่ะพี่น้อง อย่าเฮ็ดไฟแรงเนาะ เฮ็ดไฟแรงมันก็สิไหม้ เราก็เฮ็ดไฟอ่อนอ่อน ที่แรกแรกนั่นเฮ็ดแรงได้อยู่ช่วงแรกแรก ช่วง อั่น ตอน อั่น ที่ อั่น เราเอาลงใส่นั่น ช่วงน้ำหลายหลายเนาะ น้ำกะทิเยอะเยอะน่ะ เฮ็ดไฟแรงได้นั่น นี่บัดพอน้ำมัน มัน อั่น ลดแหน่ น้ำบกแหน่ เราก็ อั่น เฮ็ดไฟอ่อนอ่อน ถ้าว่าซั้นก็สิไหม้ก้นหม้อ อันนี้บ่ไหม้เด้อจ้า ดูดูไม่ไหม้นะจ๊ะ ไม่ไหม้นะ ไม่ไหม้นะ ดีดี อืม เฮ็ดแขนได้เท่าใดแฮงเหนียวเท่านั้นแบบว่า อั่น ยามเราไปห่อนี่เนาะ มันสิเหนียวติดกันแซ่บ โอ้ย ว้าย ตุ้ยตุ้ยตุ้ย อุ้ย หอม หอมมาก หอมมาก พอไปห่อแล้วพี่น้อง ไปห่อไปห่อ มาห่อกันเลยพี่น้อง บ่ต้องห่อกีบใหญ่ นี่ห่อข้าวต้ม ข้าวต้มผัดห่อจั่งซี้ ตะเอาะตะแอะ เอาแนวใส่อยู่ไส แนวใส่อยู่ไสวางไว้นี่ โชว์นี่ ห่อแบบนี้